สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องนักบินของเราอีกครั้ง ในรายการ Warbird Tales เรื่องเล่าเครื่องบินรบ กับผม ที่จะพาคุณทะยานขึ้นฟ้า ย้อนเวลากลับไปสู่วันที่ท้องฟ้าไม่ได้เป็นสีครามสดใส แต่เต็มไปด้วยควันปืนและเสียงคำรามของเครื่องยนต์ วันนี้ขอให้ทุกคนรัดเข็มขัดนิรภัยให้แน่น ปรับศูนย์เล็งให้ตรง เพราะเราจะไปคุยกันถึง ศิลปะแห่งการเอาตัวรอด ที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์สงครามแปซิฟิก จากไก่รองบ่อนที่รอวันโดนเชือด กลายมาเป็นนักล่าที่ดุร้าย หัวข้อของเราวันนี้ไม่ใช่เรื่องของเครื่องยนต์แรงม้ามหาศาล หรือปืนใหญ่ขนาดมหึมา แต่มันคือเรื่องของสมองและทีมเวิร์คครับ เรากำลังจะพูดถึงตำนานท่ารบที่ชื่อว่า The Thach Weave ช่วงที่ 1 ความฝันร้ายเหนือน่านน้ำแปซิฟิก The Nightmare ย้อนกลับไปต้นปี 1942 ลองจินตนาการว่าคุณเป็นนักบินหนุ่มชาวอเมริกัน นั่งอยู่ใน cockpit ของเจ้ากรัมแมน F-45 Wildcat เสียงเครื่องยนต์ Pratt and Whitney R1830 ดังบรึม สั่นสะเทือนไปทั้งตัว กลิ่นน้ำมันเชื้อเพลิงและน้ำมันเครื่องคลุ้มอยู่ในจมูก หัวใจคุณเต้นแรง เพราะคุณรู้ว่าทันทีที่คุณลอยตัวขึ้นไป สิ่งที่คุณจะต้องเจอคือ ปีศาจ ปีศาจตนนั้นคือ Mitsubishi A6M Zero ของกองทัพเรือญี่ปุ่น ในยุคนั้นถ้าเปรียบมวยแบบนักเลงรถนะครับ เจ้า Zero มันคือรถสปอร์ตน้ำหนักเล็กๆ ที่จูนมาเพื่อการแข่งดริฟต์โดยเฉพาะ คล่องตัว ปราดเปรียว วงเลี้ยวกริบเลย มันทำจากดูราลูมินที่เบาหวิว ไม่มีเกราะ ไม่มีถังน้ำมันอุดรอยรั่ว เน้นพริ้วอย่างเดียว เจ้า Wildcat ของเรา โอ้โห นี่มันรถถังติดปีก หรือถังเบียร์บินได้ชัดๆ หนัก อึด ถึกทน มีเกราะหลังนักบินหนาปึบ แต่เรื่องความคล่องตัวเหรอ อย่าหวังไปวัดรอยเท้ากับ Zero ในการรบแบบตัวต่อตัว กฎเหล็กของนักบินอเมริกันตอนนั้นคือ ห้ามเลี้ยวสู้กับ Zero เด็ดขาด Never turn with a Zero เพราะถ้าคุณเผลอใจไปวัดวงเลี้ยวกับมันเมื่อไหร่ ฟิว มันจะวนมาเกาะท้ายคุณภายในพริบตา แล้วปั้ง ปั้ง ปั้ง คุณจะได้ลงไปคุยกับปะการังแน่นอน ความรู้สึกของนักบินตอนนั้นคือ สิ้นหวังครับ จะหนีก็ไม่พ้น จะชนก็ไม่ไหว ช่วงที่ 2 มันต้องมีทางออกสิวะ The Innovation แต่ในความมืดมิดยังมีแสงสว่างจากชายคนหนึ่ง นาวาตรีจอห์นเอส จิมมี่แทชผู้บัญชาการฝูงบิน VF-3 จิมมี่แทชไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้แค่เพราะสเปคเครื่องบินเป็นรองครับ เขาหมกมุ่นอยู่กับการแก้โจทย์นี้ ตำนานเล่าว่า คืนหนึ่งในบ้านพักที่ซานดิเอโก จิมมี่นั่งอยู่ที่โต๊ะกินข้าว เอาไม้ขีดไฟหรือไม้ขีดมาวางสมมุติเป็นเครื่องบิน ขยับไปขยับมา เขารู้ว่า 1 ต่อ 1 เราแพ้แน่ แต่ถ้า 2 ต่อ 1 หรือ 2 ต่อ 2 ล่ะ เขาคิดค้นท่ารบที่ฉีกกฎตำราการบินเดิม ที่สอนให้ต่างคนต่างบิน หรือบินเกาะหมู่แต่ต่างคนต่างสู้ เขาคิดสิ่งที่เรียกว่า Beam Defense Position ซึ่งต่อมารู้จักกันในชื่อ Thach Weave ช่วงที่ 3 ถักทอเพื่อสังหาร The Weave Explained เอาละครับคุณผู้ฟัง ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามผมนะครับ หรือดูภาพประกอบด้านล่างนี้เลยครับ หลักการทำงานของ Thach Weave แทนที่จะบินเกาะกันแน่น ๆ แบบเดิม จิมมี่บอกให้บินคู่กัน คือสองลำ โดยทิ้งระยะห่างกันพอสมควร ประมาณ 300-400 หลา ขนานกันไปเหมือนรางรถไฟ เหยื่อล่อ สมมุติว่า Zero โผล่มา มันเลือกเกาะท้ายเครื่องบินลำขวา สมมุติว่าเป็นเครื่องบินของคุณ การเลี้ยว ทันทีที่คุณรู้ตัวว่าโดนเกาะท้าย ปกติคุณจะหนีใช่ไหมครับ ไม่ครับ จิมมี่บอกให้คุณเลี้ยวเข้าหาเพื่อน คือเลี้ยวซ้าย เพื่อนช่วย ในจังหวะเดียวกัน เครื่องบินลำซ้ายของเพื่อนคุณก็จะเลี้ยวเข้าหาคุณ คือเลี้ยวขวา กรรไกรสังหาร ทั้งสองลำจะบินไขว้กันเหมือนกรรไกรหรือการถักเปีย กับดัก เจ้า Zero ที่กำลังเมามันกับการไล่กวดคุณ จะต้องบินตัดหน้าเครื่องบินเพื่อนของคุณที่สวนมาพอดีพอดี วินาทีลั่นไก จังหวะนั้นแหละครับ เพื่อนของคุณจะมีมุมยิงที่สมบูรณ์แบบ หรือ deflection shot ใส่เจ้า Zero ที่กำลังเผลอรัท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 ัปืนกล 1.25 นิ้ว 4-6 กระบอก จะฉีกเจ้า Zero ที่ไม่มีเกราะ จนกระจุยเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลย มึงไล่กู เพื่อนกูยิงมึง มึงไล่เพื่อนกู กูก็ยิงมึง นี่คือนิยามสั้นๆของ Thach Weave ครับ ช่วงที่ 4 วันประลองของจริง สมรภูมิมิดเวย์ Battle of Midway จุดเปลี่ยนสำคัญของสงคราม จิมมี่แทชนำฝูงบินไวลด์แคทของเขาบินคุ้มกันฝูงบินตอร์ปิโด ทันใดนั้น ฝูง Zero จำนวนมากก็พุ่งลงมาจากดวงอาทิตย์เหมือนฝูงแตนระลอกใหญ่ Zero 12 นาฬิกา ข้างบน เสียงวิทยุดังลั่น สถานการณ์แย่มากครับไวลด์แคทจำนวนน้อยต้องรับมือกับ Zero ฝูงใหญ่ จิมมี่แทชตะโกนสั่งลูกหมู่ เริ่มแผน Thach Weave แต่โลกความจริงไม่สวยหรูเหมือนตอนซ้อมครับ เครื่องบินลูกหมู่หลายลำถูกยิงร่วงไปก่อน เหลือแค่จิมมี่แทชและลูกหมูรุ่นน้อง เรือตรีบอบเบิลส์เอดิพูหรือดิพู จิมมี่กับดิพูเหลือกันแค่สองลำ ท่ามกลางวงล้อมของ Zero ที่เก่งที่สุดในกองทัพเรือญี่ปุ่น ราวๆ 15-20 ลำ วินาทีนั้นคือนรกแตกครับ แต่จิมมี่ตั้งสติ เขาสั่งดิพูเลี้ยวไขว้ไปมา วู้เสียงเครื่องบินสวนกัน ครั้งแรก Zero งง เฮ้ย มันบินอะไรของมันวะ ครั้งที่สอง Zero ตัวหนึ่งพยายามไล่จิมมี่ ปังปังปังดิพูสวนกลับมา สอยร่วง ครั้งที่สาม Zero อีกตัวไล่ดิพู จิมมี่สวนกลับมา ตู้ม ไฟลุกท่วมทัน วันนั้น Wildcat จำนวนน้อยนิด สามารถต่อกรกับฝูง Zero ได้อย่างสูสี และรอดกลับมาเล่าตำนานได้ นักบินญี่ปุ่นที่รอดกลับไปถึงฐานทานงงเป็นไก่ตาแตก รายงานผู้บัญชาการว่า พวกอเมริกันมันมีเทคนิคปีศาจ มันบินไขว้กันแล้วเราก็ระเบิด ช่วงที่ 5 เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย Warbird Trivia ก่อนจะจากกัน วันนี้มีเกร็ด Trivia มาฝากครับ ทำไมญี่ปุ่นทำไม่ได้ หลายคนสงสัยว่าทำไม Zero ไม่ทำ Thach Weave บ้าง คำตอบคือ ปัญหาอยู่ที่วิทยุครับ วิทยุสื่อสารของเครื่องบินญี่ปุ่นในยุคนั้นคุณภาพแย่มาก บางทีก็ถอดทิ้งเพื่อลดน้ำหนักทำให้การสั่งการประสานงานแบบเรียลไทม์ทำได้ยากมาก ต่างจากอเมริกันที่คุยกันปร๋อเลย มรดกตกทอด เชื่อไหมครับว่า Thach Weave ยังถูกสอนในโรงเรียนการบินรบจนถึงทุกวันนี้ Top Gun ก็สอน แม้จะเป็นยุคของเจ็ตและจรวดนำวิถี แต่หลักการ Mutual Support หรือการคุ้มกันซึ่งกันและกัน คือหัวใจสำคัญของการรบทางอากาศครับ บทสรุป คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของ Thach Weave สอนให้เรารู้ว่า ในสงครามหรือแม้แต่ในชีวิตจริง ความเร็วและความพละกำลังอาจจะสำคัญ แต่สิ่งที่เหนือกว่านั้นคือ ปัญญาและความสามัคคี จิมมี่แทชเปลี่ยน F-45 Wildcat ที่เป็นรองทุกประตู ให้กลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่ Zero ต้องขยาด เพียงแค่เปลี่ยนวิธีคิดเท่านั้นเองครับ วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ หวังว่าทุกคนคงได้กลิ่นไอเสียและเสียงปืนกลกลับไปฝันหวานกันนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวเจาะลึก สนุกและมันแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Warbird Tales นะครับ สำหรับวันนี้ keep your speed up and check your six สวัสดีครับ Next step for you อยากให้ผมเจาะลึกเรื่องราวของคู่ปรับในสมรภูมิยุโรปอย่าง Spitfire vs BF 109 ต่อเลยไหมครับ หรืออยากฟังเรื่องราวของกามิกาเสะในมุมมองทางวิศวกรรมล่ะ บอกได้เลยครับ